ขอเชิญทุกท่านพบกับไฟต์ประวัติศาสตร์ระหว่างบัวขาวปะทะแสนชัย บัวขาวในผ้าพันมือสีฟ้า
The bell, round number one.
แสนชัยผ้าพันมือ สีแดงนะฮะ
Blue trunks for Buakaw, red trunks for Saenchai.
นี่ฮะเรียกว่าเป็นไฟต์ที่ทุกคนนี้ตั้งตารอกันมาอย่าง ยาวนานเลยทีเดียวนะฮะ บัวขาวนี่หรือที่เรารู้จักกันในนามของร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆนะ
That kick negated by Buakaw.
ครับ
Definitely blocked.
เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์
Really, Buakaw trying to cut off the rain, close the distance.
สุรินทร์ ถิ่นช้างใหญ่ผ้า ไหมงามประคำสวย
It's like Buakaw's trying to get into that
ร่ำรวย ปราสาทผักกาดหวานข้าวสารหอม
punching striking range.
งามพร้อมวัฒนธรรม เคยใช้ฉายา ว่าดำ .com แบล็กโกลูกนี้สวยงามครับหลบได้ครับผม
And the high knee, return out from Saenchai.
ส่วนแสนชัยนี่ชื่อ จริงครับ
On the low kick.
สุภชัยแสนพงศ์เคยมีฉายา ว่าโคตรมวยสารคามครับ
Not full intent on the knee. There's a bigger knee thrown by Buakaw to the chest of Saenchai on the low kick from Saenchai.
มาจากจังหวัดมหาสารคามมหาสารคาม พุทธมณฑลอีสาน
The answer right back on the outside kick.
ถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล้ำเลอ ค่าตักศิลานครครับ
See the feint with the knee right to the body.
นี่ฮะสิ่งพี่บอกเตะ ขานะฮะก็
Hard on the outside kick from Buakaw.
เจาะขาไปตามที่พี่เลี้ยงบอกนะครับบัวขาวครับ เข้ามาแล้วเข่าซ้ายครับ
Into the clinch. Again, 3 seconds allowed in the clinch.
ล็อกไว้แบบนี้กรรมการแยกครับ
Special rules, bare knuckle tie.
ทั้งคู่ดีเรียกได้ว่าเป็นนักมวยระดับตำนานกันทั้งคู่นะฮะ
55 seconds remaining, round number one.
ได้แชมป์กันมานะครับมากมายก่าย
Outside kick again, partially checked.
กองเลยทีเดียวนะเกียรติประวัติพูดกันไม่ หมดเลยทีเดียวฮะ จังหวะนี้ครับ วงใน ไม่ทำอะไรกรรมการแยกออกมา
He doesn't look like he's giving him more than 1 second.
ก่อนครับ นี่ครับขวาสูงดอกนี้สวยงามครับก้านคอนะฮะแล้วตามด้วยเข่าขวาครับ โอ้ยบัวขาวครับ
Buakaw trying to open up the reset from Saenchai.
แม่ดอกนี้ฮะ แต่เรียกว่าอาจจะยังเข้าไม่เต็มแข้งนะครับแสนชัยยังไหวอยู่ฮะ
Buakaw resetting.
แสนชัยเข้ามาครับ
Saenchai with the feint running into the pocket, now into the clinch.
แม่จังหวะ นี้ไม่ชัดไม่ ถนัดฮะเข้ามารัดแบบนี้กรรมการแยกครับ
Cristiano Bellini adhering to that 3-second rule, keeping this fight moving.
เดินเข้าหาบัวขาวครับขวาเจาะขาครับ
Buakaw again on the outside kick, overhand left from Saenchai.
หกซ้ายขึ้นมาครับจากแสนชัย ขวาเจาะขาครับแสนชัยเข้ามาครับเข่า ซ้ายครับ
Buakaw finding his range on the outside kick, that teep caught.
ถีบยัน ไว้ฮะ บัวขาวครับ แสนชัยเดินเข้าหาครับ นี่ขวาเจาะขา
Outside kick again from Buakaw.
ครับ บัวขาวครับ แสนชัยหามุมหาจังหวะบัวขาวเข้ามา ก่อนฮะเจาะขาจุดเดิมครับ
Saenchai fully checking that kick. Overhand right, not there.
แหม กรรมการบังมองไม่เห็นฮะเอา หมดยกพักก่อน
That ends round number one.
แป๊บนึงครับสักครู่หนึ่ง